สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ พากันย่างขึ้นมาฮอดรถแล้วพี่น้องครับ รถพระเอกน้อยเฮายังจอดอยู่ บ่รู้คนไปไส มื้อนี้รถบัสเฮาจอดอยู่บนวัดบ่ได้ลงไปจอด หน้าฮ้านหน้าเวทีครับหลังฮ้านใช่ไหม <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ก็หยอกกับหมู่อยู่ โอ้วันนี้ย่างไกล
ไปไปเดินไกลเลย เอาหัวไปเดินไกล
เขาไม่ได้ลอยเขาตีเลย
ย่างอ้อมรถอยู่หั่นล่ะ <laughs> โอ้มันนี่ครึ้มเนาะ แดด พูนพูน <laughs> เนาะอากาศเย็นดี ยังล่ะแคท
มณียา ไม่ใช่ฮาร์ดบีดมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ ไม่ใช่ฮาร์ดบีด
เก็บของเจ้าของก่อน ตอนนี้อยู่ใต้ร่องนั่น
เต็มล็อกเจ้าหุ่น
ไปเก็บแม่
จะคือตัวใหญ่
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใคร
อุ้ยขาวกว่ารถนะเนี่ย
ไม่รู้หรอกเขาเป็นซินโดเรลล่า
ฮะ
สโนไวท์
รู้ว่าอยู่พอดี โอ้ย ชอบช็อก
เที่ยวช็อกอะไรครับ
ชอบช็อก
ขากลับเป็นสิ้นอยู่เป็นสโนไวท์อยู่ขามาเป็นอย่างวันนี้
เป็นอย่าง
ขามาเป็นอย่าง
ที่เปื่อย
ที่เปื่อย
มันก็คือเก่า คือหลายละครแต่แม่
อ๋อ
คือหลายเรื่อง
หลายเรื่องแล้วเนาะ
อันแบกนี่ยังคือแบกหลายแต่แม่
บ่หลายเด้นี่บ่มีคนมาถือซอยลูกเจ้าก็บ่ถือเนาะเขาตะรถขนาด
ลูกเจ้าโอ้ยเนี่ยไปถือทางไหนรถอยู่ทางไหนรถกระหอดไหนถือซอยอยู่ดี
เอา ก็สิถือซอยตอนมาบ่ายน้อยเดียวแม่ก็มีแห้งใจยาวเลยเด้นั่น
ฝากลูกไว้ก็ได้ได้นี่
เออของอ้ายตัวนี้
อ่ะก็บอกไปนี่ว่าถือมันสิเป็นยังไง ปกติจะถืออยู่แล้วล่ะแต่ว่าบอกเสียก็ต้องถือเขาเนาะ
จังไร
รถคันไหนเนี่ย
98 98
รถแม่ลำไยอยู่
อ้าย
เอาไปส่วนตัวเหรอ
มามาเดี๋ยวคุณไปดอก
กันออกมาเลย
เลือก ชุดใหม่มาครับเลือก
แม่ทั้งเจ้าปัญหา ฟังคอมเมนต์แล้วเมื่อยอะ ทั้งเจ้าปัญหา
เพราะการใช้คนนอนอยู่
แล้วก็อยู่หลังหานอยู่นี่ บรรยากาศแล้วอยู่รถตู้แล้วคุณอยู่ห้องหน้า
บอกเอาแปมคือว่าอยู่วัด
แล้วยังแม่ยังเกิดเสร็จแล้วอยู่บนหัน
บอรถคนนอนหน่อยไหมแม่
แล้วก็จอดก็ยุบพุ่นแล้วก็อยู่หลัง
ไปไอ้แคทปะ
เร็วๆนี้
ครับ หิวเข่าวไปหากินข้าว
ไปแล้วมันเนี่ย
บ๊ายบาย
<laughs> ลูกสาว
พากันได้ยังกินข้าว
มื้อมันได้หยังกินอยู่
มันมีร้านค้าบ่
บ่รู้อ่ะ
ไปแล้วครับ อุดรธานีกุดจับวันนี้ ครับพี่น้อง การเดินทางของเราบ่น่าเกิน80โลครับ กุดจับจาก นี่ไป
หนูไม่รู้เหมือนกันนะพี่แอนหนูก็ถามแม่อยู่เมื่อกี้ หนูก็ขอน้ำเปล่าแม่
หิว
แซมมื้อนี้รถส่วนตัวมาบ่แซม บ่
ไปตามไปเที่ยวไล่จะเข้ากัน
โอ้พอดีแล้วเอาเงินไปแลกพอดี
อยู่ฟังแล้วครับเพิ่นเตรียมเงินมาไล่ไปให้ล้านหนึง
<laughs> ไปเลย
ร้านจีบร้านจีบ
เออลาดกี่ก็สิเป็นหยัง จากนี้ไปหนองคายกับประมาณบ่เกิน20โลครับพี่น้องครับ ทีมงานบางส่วนอาจจะเนาะอาจจะพักอยู่แถวหนองคายนี่แหละครับเพราะว่าจากนี้ไปงานก็ไม่ไกลครับ บ่เกิน70-80โลครับพี่น้องครับ นั่นก็ต้องไปพักในอุดร ทีมรถบัสเฮาก็สิเตรียมตัวครับพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางครับ ตอนนี้ลูกๆกำลังพากันล้างหน้าล้างตา น้ำก็บ่ไหลครับ ประจำครับ บ่ไหลแต่เมื่อวานหัวค่ำ ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ก่อนเดินทางครับ พี่น้องได้เบิ่งได้นะครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วล่ะ เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ ชมคลิปป๋าโก้ สุริโยบ้านท่าครับ ส่งมานาหน่อยครับ พระเอกน้อยเฮาเดินทางครับ วันนี้ครับมีงานแสดงที่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะ รถบัสเฮาจอดอยู่นี่ล่ะ ทั้งสี่คัน เตรียมตัวเดินทางคือกันครับ เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ ที่ติดตามชมคลิปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ